เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ จับเฉลยเสียงใหญ่ได้หนึ่งแต้ม มือนี้ครับ เข่าเต็มข้อครับเสียงใหญ่ครับคุณล่ะ เดี๋ยวบอกไก่ปก เจ้า เสียงหน่อยบอกไก่กันครับ มาเบิ่งเฉลยกันครับ เป็นเฉลยเสียงใหญ่ครับ คู่เสียงใหญ่ดีพ่อโลพี่น้องผม เข่าเต็มข้อครับ เข้าเต็มข้อเลย เข่าสองบวงครับ เอ้ยหลุดยากอย่างนี้ แต่เพิ่งโอ้ยพันเบิดละบวง โอ้ยพันเบิดแล้วโอ้ยพันเบิดแล้ว โอ้ยมาพันตัวนี้เบิดละ เข่าขาเดียวครับ ห่วย แห้งพันคักบาดนี่ เข่าขาเดียวสองบวง หาทางออกกันครับโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นจ้ะใจเย็นจ้ะ นี่รุดแล้วครับโอ้ยบ่วงบ่อไก่บาดนี่พี่น้องผมเบิ่งเนี่ย ปาดมาสิปลดแล้วง่ายบาดนี่ <laughs> กะโดนๆยังได้กำขาตัวนึงครับพี่น้องผมแนวกะนก ฝึกครับ บ่อไก่ก็ฝึกขึ้นไปเรื่อย นกไม้ ฝึกไปซ้ำเป็น อ้าวมาดินดีแท้เจ็บคิงไปได้เนี่ย บ่ไก่หาลายจับเด้พี่น้องบ่แม่นแนวอื่นเดียวนี่ หาวิธีจับให้เพิ่นสิบ่เจ็บตัวแฮง เสียงใหญ่ครับนกตัวนี้ เป็นเฉลยเสียงใหญ่ อีกตัวหนึ่งก็อยู่พะเนียดครับ ห้องอยู่ข้างบนต้นไม้ต้นบนครับ นกพะเนียดก็เสียงน้อยครับ โอ้แต่ว่าเพิ่นนี่เสียงใหญ่ครับกูกกูกมาเลย ที่ศพสั่นๆ สวยงามอยู่เด้ครับ นกตัวนี้ ข้ามตูดก็ลงมาแน่อยู่นี่ข้ามตูดเพิ่นครับ เข้าเต็มเต็ม ลายปีกบ่งามพี่น้องผม ลายปีกห่างๆ เสียงใหญ่อยู่หันบ่เป็นตะคือดอก <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่ไกลกลับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยไส้ยิ่งสุขุสุขคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับผม สำหรับบ่าวไก่ต่อนก ปีนี้ก็บ่เท่าไรดอกครับพี่น้องผมลุ่มๆดอนๆโดนๆก็จังได้กำขาน้ำหมู่เพิ่นเทื่อหนึ่งจังได้จับเทื่อหนึ่งครับเพราะว่ากะนกโตที่เคยต่อเคยหมานเคยได้เพิ่นก็เอาเข้ากรงผสมครับบาดนี้ก็เหลือแต่นกใหม่บ่าวไก่สิค่อยหัดขึ้นไปเรื่อยเคาะขึ้นไปเรื่อยบัดหามีพ่อแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงสุขุสุคน อาจารย์เซียนต่อนกเขาใหญ่หรือว่า มือใหม่นะครับเพิ่นอยากได้นำก็พอได้ให้มันสิเป็นๆสิคือๆในจักหน่อยพี่น้องให้มันมี เฉลยให้เพิ่นเห็นนำแหน่ ปัญหาเพิ่นสนใจปัญหาเพิ่นอยากได้นำบ่าวไก่เนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กลับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายชายหญิงสุขุสุคนครับขอให้พ่อแม่พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขุสุคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ